แม่สลอง 43 แม่จัน 62 เชียงราย 92
จับไว้นะครับจับไว้ยกไม่ไหวมือจับไว้นะครับ ไม่ต้องก้มนะครับ
เสร็จแล้ววางไปเลยครับ เสร็จแล้ววางไปเลย
ยกได้ยกนะครับ ยกได้ยกครับยกได้ยกนะครับ
อ่ะประหันกะอ่ะ
ยกได้ยกนะครับแต่ยกไม่ได้
จับน้ำครับ
ไม่เป็นไรดูได้อยู่ ทางข้อมูล ไม่มี ข้อมูล
จับน้ำไว้มือจับน้ำไว้ครับมือจับน้ำ
สาธุ
จับหลวงตานะครับกดแต้หลวงตาด้วยครับ
ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้ม
108เราไปถึง150 160แล้ว
เสร็จแล้ววางไปเลย
นะครับ
กระเป๋าครับกระเป๋าออกโทรศัพท์ออกนะครับ
เอาเฉพาะที่จะถวายนะครับ
ไม่ต้องก้มนะครับอยู่ตั้งตัวตรงๆครับ ไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้มครับ
ยกทั้งหมด ยกไหวไหม ยกน้ำด้วยยกไหวไหม ไม่ไหวไม่ไหวเอาวางไว้นี่แล้วก็อันนี้เดี๋ยวยก
ยกไหวยกเลยนะครับน้ำถ้ายกไหวยกนะครับ ไม่ไหวมือแตะไว้ครับ
ไปสาม